สวัสดีครับอยู่กับเราช่องน้องสุพจน์นะครับสวัสดี วันที่ 21 กันยายนนะครับวันเกิดน้องสุพจน์นะครับวันนี้ดูชุดเป่าเค้กวันเกิดครับนี่ น่ารักเลยครับสีชมพูหวานแหววเลยครับ คุณยายของเรา ดินเต็มตัวเลย เดี๋ยวนี้นี่สะบัดน้ำลายมาใส่เราอย่างเดียวครับดู ขอกินอย่างเดียวเลยครับ ขนาดเคี้ยวขนาดสับปะรดอยู่ในป่านะครับนั่น นิ่งๆอยู่วันนี้หวานแหววครับวันนี้ไม่โหดครับวันนี้ไม่ดื้อนะครับ อันนี้เป็น คนเรียบร้อยครับวันนี้ชุดก็สวยครับ <laughs> ไม่เข้ากับนิสัยเลย ชุดไม่เข้ากับนิสัยเลยนะครับ
เออนี่เนาะ
โอ้ หัวคอเขียนบุญกลึงเลย ไอ้เขียนบุญแก่ๆ อังป้วง
เอ๊ะอยู่แล้ว
โอ้ สวยมากครับ ดีดี ดี
นี่ครับ
วันนี้ตามไม่บัววันนี้ไม่นักเลงครับวันนี้ โอ้มีหัวใจอยู่ตรงหัวด้วย
วันเกิดรู้วันเกิดด้วยครับ
สวัสดีหน่อยเรียกสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
ครับก่อนเร็วครับสวยก่อนครับสวย
ทางนู้นก็ทำอะไรครับนุ่น
ครับ
เอาทางนู้นร้องเฉย ไหนคุณยายสวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้าจ้าสวยเร็วจ้าสวยเร็ว คุณยาย
โอ้โหถึงดินเลยครับ
โอ้ โอ้ สวยจัด เดี๋ยวต้องเอาสับปะรดให้คุณยายครับนี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นผลไม้นะครับนี่ โอ้มีเทียนเป่าด้วย
เจ็ดเล่ม
นี่7 ปี 7 เล่มนะครับนี่
มันเราจะไล่แนวตั้งบนแนวนอน
แนวตั้ง นี่นะครับสวยมากครับนุ่น นี่เค้กวันเกิดของน้องช้างครับนี่เป็นผลไม้มีเทียนให้ด้วย นี่น้องสุดของเราตอนนี้ฝนจะมาเดี๋ยว จะได้เริ่มกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะมาถล่มก่อนนะครับ โอ้ห่วย โอ้มีการหมุนโชว์ด้วยครับนุ่น ไอเบียวนิ่ง
เบี้ยว
เดี๋ยวชุดเบียวครับชุดเบียว นี่ดูท้อง เอ้ยต
กันที่โตระบายอยู่เธอพอดี
ดใส่หน้าเฉยครับ เดี๋ยวเราชมตอนน้องเป่าเค้กเลยนะครับผม
น่ารักมากเลยนะคะดูโยกน่ารักเต้นแรงนะ
โอ้ยเต้นแรงจนชุดหลุด
เพลงนี้เข้ากับมันเลย
ตกใจ
เบอร์ครั้งเลยกันไง
อยากกินผลไม้นะคะอยากกินผลไม้
เต้นแรงจนชุดหลุดเลย
ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะที่ส่งมาให้
เออ
เป็นค่ายนะคะ
<laughs> จุป่าแม่ไทยก็คงจีละมันแม่เลย
สุพจน์สายโยกนะคะโยกแรงมากเลยนะคะ
แม่ว่ากันไง โอ้ยโอ้ย ไอ้จุลเด้อ
ในดูเค้กวันเกิดนะคะ
กล้องหน้าไม่ได้เลยอาม
เล่นเลย
น่ารักมากเลย
เล่นเร็วไป
คนสายโยกนะคะ
ลุกไป
คือกันถ่ายใช่ไหม
เล่น
อ้อนอะไรเนาะนี่
โอ้ยฝนมาแล้ว
เอาแม่ควานจะไปล้ำให้ดูนะครับ
เล่นเล่น
เออวันนี้แม่ควานลำ
โอ้
เล่น
คุยกับน้องสุพจน์เลยครับไทยถึงไหมไอ้พวกเรามาเอ้ย
หนู
ฝาก
เล่นไป
คือตวงนะเนาะ
มาเต้นกับน้องสุพจน์
ถือว่าอันนี้กูเนาะ
เล่นไป
คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
เอาสุพจน์เต้นเร็ว
เอาไปฟื้นมาไหม
เอาเป็นตาตวงระวังไหม
มีแต่ผลไม้หวานๆเลย
ชุดนี้เราออกงานเลยได้เลยครับนี่
เป็นชุดกล้วยนะ
ไม่เอาชุด
เดี๋ยวมีวันเกิดวันไหนก็จะออกเลยครับในชุดนี้ครับ
เล่น เล่นไป
ครบ7 ขวบนะคะ
เล่นไป
เป็นกำลังใจ
โอ้ย
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเต้นก่อนเต้นก่อน
เล่นก่อนเนอะ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นนะคะพี่สาวนะคะ
ลุก
คุณยายคุณยายคุณยาย
คุณจะทับทิม
คุณยายอ้ำคุณยาย
ให้กับยายคุณยาย
ยายทับทิมไหม
โอ้ยคือไอ้
เอ็งกลับรอมั้งเหรอ
คือคุณจันทร์มองดิ ด้วยจันมองหักเลยเล่นเลยเล่น
เอาไม่ยอมเต้นเลย
เข้ามาได้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ชุดสวย
เห็นแม่ควานแล้วไม่เต้นเลย
เออเออเออ
เฮ้ย
เสื้อหลุดมาชุดหลุดมาแล้ว
โยกแรงมากเลย
ไอ้พูดได้ไหม
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ชุดเปื้อนชุดเปื้อน เด็กดื้อใส่ชุดก็จะ
ใครอะไรก็ฟังกันนั่นเลยค่ะ
กวนๆหน่อยนะครับนี่
สวัสดีทั้ง6ท่านนะคะ
เป่าเค้กทีไหม
โอ้ย
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวไปเตรียมของ
มามุ้ย
อุ้ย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 จะกินแล
เป่าเป่าเป่า
เอามุ้ย
้วเป่าเค้กก่อนค่ะ
เป่าเป่าก่อน
เดี๋ยวเป่าช่องไม่ถึงคุยจับ
เป่าเลย
อุ้ยชุดนะคะชุด
เป่าเร็ว
พ่อควานดูชุดก่อน
พ่นเร็วพ่นเร็วพ่นเร็ว
อ่านจิเมชุดอยู่อาม กอบเด็กเหรอ
อยู่ไหนเอ้ยเอ้ยอย่าพาเต้นละกีเด้อเอ้ย
โอ้ครั้งปีแรกค่ะที่ได้เป่าเค้กก็เลยเป่าไม่เป็นนะคะเป่า
เอาเลยเป่า เอา
เป่าเร็วเป่า
เร็ว
เอา
เร็ว
เป่ายัง
เออเป่า
เป่าเร็วเป่าเร็ว
ไงคะ
เป่า
เป่าเป่า
โอ้ยเป่าเป่า
เป่าไป
เป่าหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เป่า
สามเป่า
เป่าทางนี้เป่าเร็ว
โอ้ย
เอ
ดูนะคะ
อ
โอ
เก่ง้มากๆเลยโอ้ยหิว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 นะคะ
เก่งเก่งเก่งหมดแล้วจะกินอ่ะกินเลยค่ะกินเลยคุณยายก็หิว
เอาเอเอเอพี่คนคุณยายนึกอ้ำ
เอาจุจ่าบนเน่บบุญนะ
ตัวงานนะเวลา
เออ
ใส่กระมังที่อย่าบึ้ง
เดี๋ยวแบ่งคุณยายด้วยนะคะแบ่งคุณยายด้วยคือเออเนาะ
เอาเทียนออกก่อนลูกพี่เอาเทียนออกก่อน
ตะวันเอ้ยถอยมาอยู่ไหนเด้อ
ดื้อครับเด็กดื้อครับ
โอ้ยดูหนุ่มน้อยของเรากำลังจะทานผลไม้นะคะเป็นเค้กผลไม้นะคะทุกท่านค่ะเป็นเค้กผลไม้หวานๆนะคะ
น้ำมันเสิร์ฟผลไม้มากูนะ
ก็มีแตงโมมีกล้วยนะคะมีหญ้าหวานนะคะ
จามเปลือกสมอง ตัวหัวตัวเหี่ยวหัวตัวเหี่ยว
ตะวันตะโอนโตะตะวัน
จริงๆพอให้วะไอ้กูเอา
ไอ้กูเตอันนี้กุนดี
คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะขอบคุณนะคะที่ส่งนะคะส่งสติกเกอร์มานะคะ
ฮะ
นะคะ
โอ้ย
โอ้ยกล้วยหล่นแล้ว คงจะหิวมากเลยนะคะ
โอ้ยเนาะ
ครบรอบ7 ปีนะคะเป็นวันเกิดของน้องสุพจน์นะคะ
เอา ปิดเลยสัน
เดี๋ยวจะเอาผลไม้ไปให้คุณยายนะคะ ไม่แบ่งที่ข้างหลัง ไม่แบ่งที่ข้างหลังเลย55ค่ะเดี๋ยวจะแบ่งไปให้นะคะตอนนี้นะคะ
เรียวจุเลยวันนี้
พอควานกำลังหาที่แบ่งไปให้นะคะกำลังหา
อามเอ้ยคันไอหิวแล้ว
กระมังนะคะ พอควานจะพาน้องมากินตรงนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีทั้ง8ท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมอยู่ตอนนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โอ้ยหนุ่มน้อยทานอย่างอร่อยนะคะ
สุพจน์อย่ากินเยอะ แบ่งคุณยายด้วย
น้องสุพจน์สายโยกนะคะกำลังจะทานเค้กผลไม้อย่างอร่อยอร่อยนะคะ
ระวังด้วย
โอ้ย
กูตวงด้วยนี่ไอ้มาโทษบอเจงเนี่ย
นี่ไงนะคะ
แอะนี่
โอ้
พ่อในอายุ 11 ปี
เพียงจ้าเพียง30 กว่าปี
อ๋อคุณ
มันมามาลูกมา
เป็นพี่สาวนะคะพี่ทับทิมนะคะน้องสุพจน์นะคะ
โอ้ยอยู่กับคุณยาย บ้านแต่ละเซียว
โอ้ยดูกินนะคะกินแบบรวดเร็วมากเลยนะคะ น้องสุพจน์นะคะ
คนกิน
หนูคุณยาย
ไม่กล้ากินเลย
คุณยายตะกละ
มาทีเดียว
เอาคนเราชนะครับความไว้ข้างหลัง
คุณยายนี่ตะกละเหลือเกินคงจะหิวมาก
โอ้ยหนุ่มน้อยนะคะไม่กล้ากินเร็วนะคะคุณยายมาแล้ว
ไปแล้วมันตอนนี้อวดที่ไหน จำว่า
ระวัง
อวด
ระวังอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ สำ อะไรนะ
คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
สำลักสำลักผลไม้นะคุณยายรีบเกิน
รีบกิน
เฮ้ยไม่มัดเวลานะจ้าล่ะ
ก็เป็นวันเกิดน้องสุพจน์นะคะอายุครบ
จำเนี่ยจานเสี่ยงยอมก็นี่นะ
7 ปีนะคะ
ที่ฮะอวดที่
ก็ยังรอคำอวยพรนะคะจากคุณพี่ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะส่งคำอวยพรมาได้นะคะ
เพื่อเบิร์มันเนี่ย
จะร่วมช่วยอาหารน้องก็ได้
ค่ะหรือจะนะคะหรือจะเข้ามาสั่งจองนะคะ
ทางโน้น
บึ้นถึงเรา
บื้นไป
หรือจะเข้ามาสั่งจองผลไม้ให้น้องได้ทานก็ได้นะคะ
ถ้าจะร่วม Happy Birthday กี่มีนะคะ
ค่ะ ก็นะคะมีอาหารนะคะมีอาหารนะคะ
ฮึ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
มาอุ้มมันนะ โอ้